สวัสดีค่ะลูกค้าแม่ค้านะคะ เชื่อแน่นอนว่าคลิปที่แล้วที่แม่ค้าลงไปนะคะ นั่นก็คือผ้าถุงไทยลื้อแบบยังไม่ตัดแม่ค้าเชื่อแน่ๆเลยว่าหลายคนเนี่ยต้องทักมาถามเสื้อตัวนี้แน่นอนนะคะ แม่ค้าก็เลยถือโอกาสทำคลิปต่อเนื่องเลยค่ะคุณ แต่อาจจะไม่ได้ลงในวันเดียวกันนะคะ นั่นก็คือเสื้อรุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าแม่ค้าใส่เองนะคะเพิ่งได้ใส่ครั้งแรกเพิ่งได้เจอครั้งแรก ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสวยอ่ะใส่เฮ้ยสวยอ่ะดูทีไรก็เฮ้ยสวยอ่ะ <laughs> เสื้อสวยนะคะ แล้วก็ตัวเองชมตัวเองด้วย คือมันสวยจริงๆค่ะคุณ แต่ว่าคลิปนั้นเราก็ต้องขายผ้าถุงใช่ไหมคะ ส่วนคลิปนี้เรามานำเสนอเสื้อลูกไม้ของพิงค์นะคะ เป็นเสื้อผ้าคอตตอนนะคะ ลายฉลุเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ สวยมากจริงๆคุณ เชื่อเลยว่า หลังจากที่ใครดูคลิปนั้นต้องมาถามแน่ๆเลยว่าเสื้ออะไรราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเสื้อรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆคุณ เสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนลายฉลุนะคะ แต่ว่าลายเขาเนี่ยเก๋ไก๋ลายเดิมมากๆนะคะ สวยงามแม่ค้าได้มา3สีนะคะ เอาเรื่องของลักษณะผ้าก่อน ผ้านะคะก็จะมีความหนา ลูกค้าเคยซื้อผ้าคอตตอนลายฉลุไป รุ่นนั้นอาจจะไม่ได้หนานะคะ แต่รุ่นเนี้ยมันหนาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็ดูแบบสวยงามมากนะคะ การตัดเย็บดีไซน์นี่คือสวยมาก เป็นลักษณะคอจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดุมให้แบบนี้นะคะ นี่สวยงามเลยใส่ง่ายๆ แล้วด้านในนะคะ ก็มีซับในเห็นไหมคะ สวยงามเลย สีอะไรก็ซับในสีนั้นนะคะ สวยงามจริงๆลักษณะแขนก็เป็นแขน3ส่วน แล้วตรงเนี้ย มีผ่าด้านตรงแขนเนี่ยมีผ่าด้วยเห็นไหมคะ ก็ใส่สบายๆมันอยู่ตรงบริเวณข้อศอก มันก็ไม่ได้ทำให้ตึงหรืออะไรมากนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีผ่าด้านข้างแบบนี้ คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดสะโพกหรือเปล่านะคะ เนี่ยไม่ติดสะโพกแน่นอน สวยงามมากนะคะ สวยงามแล้วด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่า ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นผ้าลูกไม้คอตตอนแบบเนี้ย ทั้งผืนเหมือนกันเต็มตัวด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญคือมันเป็นคอจีนนะคุณมันเรียบร้อยมากๆ เรียบร้อยดูสง่างามเวลาใส่เสื้อรุ่นนี้นะคะ แม่ค้ามีมา3สีนะคะ เริ่มจากสีเทาแบบในหุ่นนะคะ สี ขาวแบบที่แม่ค้าถือนะคะ นี่คือสีขาวอ่ะสีขาวแล้วก็สีชมพูแบบที่แม่ค้าใส่นี่ สีชมพูก็สวยหวานมากนะคะ ชมพูก็สวยแล้วก็อ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วสีเทานะคะ สีเทาก็สวยสง่างาม สีเทาก็สวยสง่า สวยงามทุกตัวเลยลายแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ ชมพูหวานนะคะ ใส่ไปงานมงคลได้เลย หรือว่าสีขาวเนี่ยใส่ไปวัดไปทำบุญนี่คือเป๊ะมากสวยมากนะคะ สวยงามเวอร์วังอลังการจริงๆ ชุดนี้ อดใจไม่ไหวเลยต้องเก็บไว้สักตัวแล้วไหมคะนะคะ ส่วนไซส์นะคะ เรามีไซส์อะไรบ้างมี 38 40 42 44 46 นะคะ มี 5 ไซส์นะคะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ย รุ่นนี้เราแม่ค้าอาจจะไม่ได้มาครบทุกทีเราจะสั่ง 10-20 ตัวแต่ละเบอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้ด้วยความที่แบบเราสั่งอาจจะช้าไปนิดนึงเราก็เลยอาจจะไม่ได้มาครบตามที่เราต้องการ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครอยากได้รีบสั่งเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่ามันมีไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันหมด <laughs> เดี๋ยวมันหมดเลยอย่าว่าแม่ค้านะคะ ต้องรอเนาะโอเค ราคารุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,190 รวมปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครโอนก็ราคาอยู่ที่1,040เราส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ1 วัน 2 วันถึงเลยแม่ค้าบอกเลยว่าชุดนี้มันสวยหรูแล้วก็ใส่สบายมาก ขอย้ำสวยจริงๆ ต้องรีบทำคลิปนำเสนอคุณ โอเคนะคะ ยังไงคุณดูวันนี้ไม่มีภาพสไลด์เนาะเพราะว่ามันมีแค่3 สีเอง ยังไงคุณก็ชอบทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดนะคะ ถ้าพลาดแล้วก็ต้องรอนานนะคะคุณ โอเค บ๊ายบาย